สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาฟังกันในหัวข้อบริบทของแพทย์ในการส่งเสริมป้องกันโรคของกลุ่มประชากรกันนะคะ วันนี้ก็จะแตกต่างจากการสอนครั้งก่อนเนาะ ครั้งโดยครั้งนี้จะมีการผสมผสานในเรื่องของบริบทของแพทย์เข้ามาด้วย ครั้งก่อนนี้ดูในเรื่องของป้องกันกลุ่มประชากรเราต้องดูอะไรบ้างในแต่ละกลุ่ม กลุ่มวัยเด็ก กลุ่มวัยวัยรุ่น กลุ่มวัยทำงาน กลุ่มวัยสูงอายุนะคะ แต่นี้เราจะพูดโดยรวม โดยเน้นโฟกัสไปที่การทำงานของแพทย์นะคะ โดยหัวข้อที่จะพูดก็จะมี สาม ส่วนหลักๆนะคะ ที่หนึ่งเป็นเรื่องของ health Data Center เนาะ คือฐานข้อมูลประชากรโดยรวมนะคะ คือคือถ้าเรารู้จักตรงเนี้ย รู้วิธีการเข้าถึงข้อมูลตัวนี้เนาะ เราก็จะสามารถรู้status ของเราได้ว่าตอนนี้เราอยู่ถึงจุดไหนตรงไหนแล้วนะ เราขาดข้อมูลตรงไหนไปบ้าง แล้วในเขตพื้นที่ของเราเนี่ยมีจุดด้อยตรงไหนบ้าง ควรจะต้องพัฒนาตรงจุดไหน ตรงจุดไหนนะคะ ซึ่งมันเป็นจุดสำคัญเนาะที่เราทำให้เราสามารถตั้ง goal set goal ได้นะคะ อันที่สองเรื่องของ health literacy นะคะ ตัวนี้ปีนี้เนี่ยได้มีการกระตุ้นเนาะค่อนข้างพอสมควร เนื่องจากว่าความรู้ขออภัยด้วยความรู้นะคะ ของที่เราได้มีการให้คนไข้เนี่ย ปกติก็มีการให้กันอยู่ละโดยทั่วๆไปแล้วทั้งพยาบาลให้หมอให้ แต่ว่าระบบขั้นตอนเนี่ยมันยังไม่เป็นมันยังไม่เป็นระเบียบเรียบเรียงที่ดีเนาะ คราวนี้ทางสาธารณสุขก็เลยมีการกระตุ้นว่าเราจะทำยังไงดีเพื่อให้คนไข้ได้รับข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเมื่อจะมีการตั้งเซตวิธีการเออคนถ้าเกิดคนไข้ได้รับกระบวนการอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะ คนไข้รู้แน่นอนว่าตัวเองต้องทำอะไรควรทำอะไรนะตัวเองก็เลยตั้งขึ้นเป็น health literacy นะคะ อันที่สองอันที่สามเป็นเรื่องของ telephone consultation แบบการกลุ่มแบ่งกลุ่มผู้ป่วยความดันเบาหวานเพื่อให้การรักษานะคะ โดยในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนาะก็ได้มีการพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะนัดคนไข้ follow up คนไข้มากๆตรวจทีละเยอะได้เหมือนเมื่อก่อนเพราะมันจะแออัดเนาะทำยังไงให้เขาไม่แออัดแล้วก็มีการแบ่งกลุ่มเนาะคะเพื่อแยกนัดบางคนคนไหนคนไข้คนไหนที่อาการดีละสามารถควบคุมได้แล้วก็สามารถห่างนัดเขาได้เนาะแต่ห่างนัดเราก็จะต้องมอนิเตอร์อะไรบ้างตรงนี้ก็จะมีจุดบอกอยู่นะคะ เรามาดูหัวข้อแรกนะคะ เรื่องของการดูวิธีการดู เอช ดี ซี Health Data Center นะคะ อันดับแรกเลยเนาะ ไปค้นนะคะใน Google เนาะ พิมพ์คำว่า เอช ดี ซี เนาะ แล้วก็จังหวัดของเราเนาะ เขตของเราไว้นะคะ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นในหน้าเพจเนี่ย มันจะมีขึ้นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปยังวิธีการ search เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวลองทำไปพร้อมๆกันนะคะ นี่ก็กด เอช ดี ซี ลำพูนเนาะ ไปที่นะคะ สำนักงาน มันจะโผล่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนาะ กดเข้าไปนะคะ มาถึงหน้าแล้วนะคะ หน้านี้เนาะ สสจนะคะ กดลงมาข้างล่างมันก็จะมีโปรแกรม เอช ดี ซี in Cloud นะคะ กดเข้าไปนะคะ ก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้นะคะ เราก็มาดูเนี่ย ข้างบนก็จะมีตัวว่ากลุ่มรายงานมาตรฐานตัวชี้วัดเนาะ ซึ่งพวกนี้เราสามารถเข้าไปดูได้หมดเลยนะคะ สมมุติเนาะคะ จะดูเรื่องของ เอ็น ซี ดี นะคะ ก็ไปที่ข้อมูลการตอบสนอง Service Plan เนาะ ไปสาขาโรคไม่ติดต่อ เอ็น ซี ดี ดี เอ็ม นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวชี้วัดเนาะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ได้จากการที่เขาดึง สี่สิบสาม แฟ้มนะคะ ของโรงพยาบาล ของรพสตไปนะคะ ส่งขึ้นไป ยังส่วนกลางเนาะ แล้วเขาก็มาแยกเป็นข้อมูลว่า เออ ข้อมูลแต่ละรพสต แต่ละโรงพยาบาลเนี่ย มีข้อมูลประชากรเป็นยังไงบ้างนะคะ เราสมมติมาดูอันแรกกันเนาะ ร้อยละประชากร สามสิบห้า ปีที่ได้คัดกรองเบาหวานเนาะ อันนี้ก็คือต้องพยายามคัดกรองให้ได้เยอะๆเนาะ เพราะว่าต้องการให้คนไข้ได้รับการเข้าถึง รับ รับบริการให้ได้มากที่สุดนะคะ ที่ไหนที่ตัวชี้วัดการคัดกรองต่ำเนี่ย เขาก็ต้องไปกระตุ้นว่า เออ ทำไม ตัวชี้วัดต่ำล่ะ บางทีเขาคัดแล้วเนาะ แต่ไม่ได้คีย์ข้อมูลอย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้นเนาะ ก็ต้องไปกระตุ้นให้เขาคีย์ แต่บางที่ไม่ได้คัดจริงๆเนาะ ก็ต้องไปกระตุ้นให้เขาคัด มีการส่ง มีการเบิกจ่ายสติ๊ป ส่งอสมไปเจาะไปว่าไปนะคะ อันนี้จะมาดูยังไงเนาะ อ่ะ ก็จะมีให้เลือกปีงบประมาณเนาะ เราจะเอาปีงบประมาณนี้แล้วกันนะคะ ของปัจจุบันเลย กระทรวงเนาะ เอาทั้งหมดเลย เขตพื้นที่เนาะ เอาเป็น รายโรงพยาบาลแล้วกันนะคะ จังหวัดลำพูนเนาะ ทั้งเอาเป็นโรงพยาบาลลำพูนเนาะ เครือข่ายบริการโรงพยาบาลลำพูนนะคะ อำเภอเมืองลำพูน โอเค อำเภอเมืองลำพูนก็คือเป็นหน่วยบริการ เครือข่ายบริการทั้งหมดทั้งหมดเนาะ ก็กดตกลงนะคะ กดตกลงปุ๊บ อ่า นี่ก็ขึ้นมาแล้วนะคะ ลงมาดูข้างล่างเนาะ มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ แสดงให้เห็นเนาะว่าแต่ละรพสตเนี่ยมีการ คัดกรองเบาหวานเท่าไหร่เนาะ ส่วนมากของลำพูนนี่ก็คัดหมดละของอันนี้ปรากฏว่าของโรงพยาบาลไม่มี ไม่ใช่อะไรนะคะ ในเขตโรงพยาบาลลำพูนไม่มี catchment area เนาะ คือคนไข้ของเราเนี่ยส่งได้รับการส่งมาจากรพสตเนาะเพราะฉะนั้นคนไข้ในเขตเนี่ยเป็นของรพสตหมดเลย คนคัดกรองก็เลยเป็นรพสตนะคะ ของเราเป็นเหมือนคล้ายๆรับคนเขาเขามีคนไข้รพสตมีปัญหาเขาก็ส่ง refer เข้ามารับการรักษาที่เรา แต่การที่เราเข้าไป screening อะไรไม่มีเพราะเราไม่มีพื้นที่ของเราเนาะ เป็นพื้นที่ของรพสตหมดเลยนะคะ แล้วก็มีโรงพยาบาลหริภุญชัยนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแห่งหนึ่งเนาะ อาจจะไม่ได้คีย์หรือว่าไม่ได้ส่งข้อมูลยังไงก็ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ อาจจะต้องเข้าไปดูสสจต้องเข้าไปกระตุ้นเขาว่าว่าทำไมเนาะ อันนี้ไม่ใช่เขตพื้นที่ของเรา แล้วก็มาดูเนาะ เอ๊ะ เป็นพื้นที่ของเรานะ อย่างเช่น ของเรา เป็นยังไงบ้างเนาะ มีหนองช้างคืนอุโมงค์แล้วแต่นะคะ มีหลาย ๆ ที่ อ่ะ ถ้าเกิดเป็นกราฟดูไม่รู้เรื่องเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นตารางเนาะ ตารางให้ดู ของเรานี่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ละนะคะ ตัวชี้วัดนี่ก็มีหลายอย่างเนาะ นะคะ ก็ทำให้เราสามารถรู้ข้อมูลในข้อมูลในเขตพื้นที่ของเราได้นะคะ เป็นต้น ต่อไปนะคะ มาดูในเรื่องของ health literacy นะคะ คำนิยามก็คือ สมรรถนะของบุคคลในการเข้าถึงความเข้าใจประเมินข้อมูล การปรับใช้ข้อมูลความรู้ที่ดีนะคะ แล้วก็สามารถ รับบริการทางสุขภาพได้อย่างเหมาะสมเนาะ คือคนไข้คนหนึ่งเนี่ย เขาจะสามารถเขาจะมีความรู้ในเรื่องโรคของตัวเองขนาดไหนเนาะ แล้วสามารถดูแลตัวเองได้ถูกต้องตามโรคที่เขาเป็นไหม คือส่วนมากปัญหาที่เจอใน โอ พี ดี เนาะหลักๆเลย อ่า คนคนไข้คนลุงเป็นอะไรมาคะ เป็นไม่สบายมา ไม่สบายอะไรคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือคนไข้ความดันเบาหวานตามนั้นเนาะ คุณลุงเป็นโรคอะไรคะ ยังไม่รู้ ยังยังไม่รู้เลยว่าตัวเองเป็นเบาหวานเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นทำยังไงถึงจะให้เขารู้บางทีเราบอกเขาเนาะคุณลุงเป็นเบาหวานความดันมันน่าคุณลุงก็ อืม เนี่ยเป็นต้นนะคะ แล้วมันก็จะทำยังไงอย่างนี้เกิดขึ้นซ้ำๆซากๆเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมี health literacy ขึ้นมาว่าเป็นการกระตุ้นคนไข้ให้เขามีการมีส่วนร่วมเนาะ มันจะเป็นลักษณะของ two way communication นะคะ ไม่ใช่ one way communication หมอบอกอย่างเดียว คือบอกจนเหนื่อยอะ บอกยังไงคนไข้ก็จำไม่ได้เนาะ เขาก็เลยมีกระบวนการตรงนี้เข้ามานะคะ ซึ่งทำแล้วได้ผลดีเนาะ กรอบความคิดก็คือนะคะ คนไข้ก็ต้องมีเรื่องของการเข้าถึงเนาะ เข้าถึงบริการเนาะ มีความเข้าใจนะคะ มีการโต้ตอบซักถามแลกเปลี่ยนเป็น two way communication เนาะ เสร็จแล้ว โต้ตอบเสร็จแล้วเนาะ ได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วแต่เราต้องมานั่งวิเคราะห์คนไข้กระตุ้นให้คนไข้คิดวิเคราะห์ตัวเองก็ตัดสินใจว่าเขาควรจะปรับพฤติกรรมยังไงเนาะหรือเปล่าปรับไม่ปรับนะคะเสร็จแล้วก็มีการเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะพอเขาทำคนไข้ทำไปเรื่อยได้ผลดีเนาะคนไข้ก็จะมีการ เป็น expert นะคนไข้ expert คนไข้ก็สามารถบอกต่อได้นะคะ กลายเป็นผู้รู้ไปเนาะ ฟังก์ชันมันก็จะแบ่งเอ่อ health literacy ก็แบ่งแบ่งเป็น สาม ระดับนะหนึ่ง functional health literacy เนาะบ่งบอกถึงความรู้ทักษะของคนในการเข้าถึงข้อมูลเนาะคือจะเข้าใจไหมในตัวโรคที่เขาเป็น อันที่ สอง interactive health literacy นะคือการสามารถจัดการต่อสถานการณ์ต่างๆ ที่ประสบพบเจอคือ เขาเป็นโรคอย่างนี้เขาควรจะทำยังไงเนาะหรือเขามีภาวะแทรกซ้อนเอาเป็นความดันแล้ววันดีคืนดีปากเบี้ยวขึ้นมาข้างหนึ่งเนาะเขารู้ไหมว่าเขาควรต้องไปทำอะไรเขารู้ไหมว่าเขากำลังจะเป็นโรคอะไรเป็นต้นนะคะ Critical health literacy เนาะมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาที่พบและเข้าใจปัจจัยแวดล้อมที่เกี่ยวข้องนะคะ สามารถวางแผนการจัดการควบคุมป้องกันแก้ไขปัญหานั้นได้ คือเขารู้ว่าเขาเป็นความดันเขาควรจะต้องการดูแลตัวเองยังไง งดเค็มนะออกกำลังกายลดน้ำหนักอันนี้เป็นต้นนะคะ อ่ะโรคเบาหวานก็จะแบ่ง อันนี้เขาก็แบ่งเนาะเป็น primary prevention secondary prevention tertiary prevention นะคะ ในกลุ่ม prevention ในกลุ่มที่ยังไม่เป็นเลย normal group เนี่ยก็แบ่งอ่ะ ก่อนที่จะเป็นเนาะเป็นกลุ่ม pre D M pre hypertension เนี่ยจะทำอะไรได้บ้าง กลุ่มนี้ก็ต้องมีการ act นะเพราะว่ากลุ่ม พี ดี เอ็ม เนี่ยรู้เลยถ้าคุณยังทำตัวเหมือนเดิม น้ำตาล ร้อยถึงร้อย ร้อยถึงร้อยไม่เกินร้อยยี่สิบห้าเนาะกลุ่มนี้ถ้าคุณยังทำตัวเหมือนเดิมไม่เกิน สาม ปี คุณจะกลายเป็น ดี เอ็ม เพราะฉะนั้นคุณควรจะทำตัวยังไงเนาะก็ต้องมี behavior change นะคะหรือก็เราก็จะเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเขาอย่างเช่น อยู่ในสภาพสถานะที่เอ่อทุกๆเย็นเลิกงานมากินเหล้าเป็นต้นเขาก็ต้องเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเขาเพื่อไม่ให้เขากลายเป็นโรคเบาหวานในอนาคตขอโทษนะคะ นี่คือกลุ่มปกติเนาะที่ยังไม่เป็นเนาะ pre hypertension pre D M เป็นต้นเนาะก็ต้องมีการ screening ทุกปีนะคะอย่างก็คือการเจาะ ดี ที เอ็กซ์ เนาะวัดความดันโดยอสมอย่างที่เราได้ดูตัวชี้วัดเมื่อกี้เนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะเชื่อมเชื่อมโยงกันนะคะรู้ปัญหาในเขตพื้นที่เราเสร็จเราก็มาวางแผนตรงนี้ต่อเนาะ ต่อไป secondary prevention นะกำลังเพิ่งเป็นความดันเลยเนาะ หมอสามารถอสมคัดกรองเรียบร้อยละส่งต่อมายังรพสตเนาะพสตตรวจซ้ำวัดซ้ำสองครั้งนัดสองครั้ง ภายในหนึ่งเดือนนะคะ เป็นความดันจริงๆด้วยก็ส่งต่อไปหาหมอนะคะ อันนี้ก็ต้องมีการลงทะเบียนเนาะลงทะเบียนความดันเบาหวานตัวนี้ ถ้าเกิดไป ดูคนไข้ที่เป็นความดันทุกคนมันจะมันจะมีขั้นตอนของเขาจะมีการลงทะเบียนเนาะพยาบาลก็จะคีย์ข้อมูลคนไข้ลงทะเบียนไปนะคะ แล้วก็ให้การรักษาตรงนี้ก็ต้องมีคุณภาพเนาะ มีการขั้นตอนว่าเอ๊ะต้องรักษายาอะไรเนาะมีการมอนิเตอร์เจาะแลบอะไรบ้างนะคะ ส่วน tertiary prevention คือเป็นความดันไปละเนี่ยแต่เราจะป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคความดันของเขายังไงเนาะทำป้องกันไม่ให้เป็นโรคไตนะคะป้องกันไม่ให้กลายเป็นฟอกไตเป็นต้นเนาะก็ต้องมีการให้ความรู้ อันนี้คือทุกอย่างข้อมูลทุกอย่างที่คนไข้ควรจะรู้เพื่อที่จะได้ป้องกันตัวเองได้นะคะ นั่นก็จะมีเนาะขั้นตอนก็จะมี สาม อย่างเราจะถามคนไข้ สาม เรื่อง สาม ประเด็นหลักๆเนาะตรงนี้เขาตั้งชื่อว่า Ask Me Three นะคะทุกครั้งที่คุยกับผู้รับบริการทางสุขภาพให้ถาม สาม ข้อนี้นะคะ หัวข้อแรกเนาะประเด็นแรก คุณมีปัญหาสุขภาพด้านใด คนไข้ต้องรู้ว่าเขาเป็นโรคอะไรมีปัญหาด้านไหนบ้าง ข้อ สอง คือคุณทำยังไงเพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพ ข้อ สาม คือคุณรู้ละเนาะคุณเป็นอะไรคุณต้องทำยังไง แล้วคุณรู้ไหมว่าที่คุณทำเนี่ยมันสำคัญมากน้อยขนาดไหนคือถ้าเขาเห็นว่าเขารู้อะรู้ว่าต้องทำเป็นเบาหวานเนี่ยเอ่อต้องงดเหล้าเนาะเป็นเบาหวานห้ามกินข้าวเหนียวนะรู้รู้แต่ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะรู้งดแล้วมันทำไมหรอ งดแล้วมันจะแข็งแรงยังไงหรอเขาไม่เข้าใจว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอะไรเขาเขาก็ไม่อยากทำเนาะงั้นตรงนี้ก็สำคัญเป็นจุดสำคัญว่าคือ ถ้าคุณแก้ไขแล้วมันจะ ทำให้คุณเป็นยังไง คุณไม่แก้ไขแล้ว คุณจะกลายเป็นยังไง โดยสองข้อนี้อาจจะสลับกันสลับขั้นตอนก็นะอาจจะเริ่มมาจากวิธีการแก้ไขปัญหาสำคัญมากน้อยเพียงใดก่อนก็ได้ กระตุ้นให้เขาคิดได้ก่อนว่า เขาต้องปรับอาหารเพราะอะไรเนี่ยเสร็จแล้วก็ค่อยมาวางแผนการ ทำการพฤติกรรมอีกทีหนึ่งแล้วแต่นะคะ แล้วแต่สไตล์แต่ละคนอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างเลย คุณเป็นโรคอะไรเนาะคำถามแรกคนไข้เข้ามา คนไข้ก็ต้องถามว่าเออต้องถามคนไข้วันนี้เป็นอะไรมาคะ มารักมาตรวจรักษาโรคอะไร ความดันเบาหวานเขาต้องตอบได้ละเนาะ พอทราบแล้วอ่ะต้องให้เขาดูความดันวันนี้ ให้เขาดูค่าน้ำตาลวันนี้อ่ะเป็นระดับเนี่ย วันนี้คนไข้น้ำตาลขนาดนี้นะคะ ความดันระดับนี้นะ คุณคิดว่าดีไหมคะ สูงหรือว่าดีคะ เขาต้องรู้ว่าที่เขาเป็นดีหรือไม่ดีเนาะ บางคนก็ เอ่อ สอนอะสอนจนปากเป็นปากแฉะแต่ไม่มึงอะเข้าหูเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา คือบางที มันอาจจะเป็นกระบวนการภาษาเราอาจจะพูดยากหรือยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจำเป็นต้องมีการกระตุ้นให้เขาสื่อสารเราออกมาเนาะ เสร็จแล้วพอเขารู้ระดับความรุนแรงที่ตัวเองเป็นละเนาะ ก็ถามต่อควรจะดูแลสุขภาพยังไงต่อคะ ความดันระดับนี้เนาะ แล้วก็ถามต่อว่าอะทำไมต้องแก้ไขปัญหาเนาะว่า เพราะอะไรล่ะคะทำไมคุณลุงถึงต้องคุมน้ำตาล ต้องคุมความดันให้อยู่ในระดับ ต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ เป็นต้น พูดอย่างนี้มันก็ค่อนข้างคิดตามยาก เดี๋ยวเราจะมาดูscenario กันดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นสาคำถามสุขภาพเนาะ ก็คืออันตัวเมื่อกี้แหละนะคะ ทุกครั้งที่ให้บริการต้องถาม สาม ข้อนี้เนาะ เสร็จแล้วสมมติถาม สาม ข้อนี้คนไข้รู้หมดละเนาะ จบละกำลังจะจบละ เสร็จแล้วก็ให้ teach back นะคะ คือคนให้คนไข้อะ teach เรา back กลับสอนเรากลับนะคะว่า เออแล้วที่เมื่อกี้สรุปแล้วนะคะ ที่เราคุยกันเมื่อทั้งหมดเนี่ย อ่ะคุณลุงลองเล่าให้หมอฟังอีกรอบซิว่ามันมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะ เป็นต้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะที่เราพบเจอกันในทุกวันนี้เนาะ การที่หมอ อันนี้เขาไปบ่นใน Facebook นะคะ เพิ่งเกิดเหตุการณ์ได้เมื่อคืนเลยเมื่อวานเลยเนาะ บ่นว่าการที่หมอนั่งอธิบายผลรักษาตั้งแต่ ซี ที brain ถึงขั้นมาชี้จุดเลือดออกในคออย่างนี้น่าจะเป็น ไอ้ hemorrhage เนาะ hemorrhage อธิบาย อี เค จี ที่เป็นเต้นผิดจังหวะ ยันอธิบายอธิบายแนวทางการรักษาบทภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้น อธิบายปักเปียกปักแฉะ สุดท้ายญาติก็โวยวายหมอบอกว่าหมอไม่แจ้งอะไรเลยเนี่ยหมอก็แบบอืมค่ะโอเค คือบอกคือเขาก็พยายามสื่อสารเนาะเห็นความตั้งใจของแพทย์เนาะที่อยากที่จะสอนคนไข้อยากที่จะให้ญาติเข้าใจมีความเข้าใจตรงกันแต่ เขาสุดท้ายเขาก็ไม่สามารถที่จะรับสารต่างๆได้เนาะมันอาจจะกลายเพราะตรงนั้นเราไม่ได้อยู่หน้างานเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเป็น one way communication หรือว่า คนไข้หรือว่าญาติเขา ignore หรือยังไงไม่รู้เหมือนกันเนาะแต่ปัญหานี้เกิดขึ้นบ่อยมากนะคะเกิดขึ้น แทบทุกวันเกือบทุกที่เนาะแล้วทำยังไงให้เขา ให้ตัวคนไข้ให้ตัวญาติ สามารถรับสารได้เนาะสามกระบวนการนี้เนาะ Ask me teach back ตัวนี้ก็จะเป็นตัว confirm เป็นกระบวนการที่ทำให้มั่นใจได้ว่าเขาต้องรู้มีข้อมูลในหัวเขาแน่นอนหลังจากที่เราสอนเขาสอนแล้วคนต้องได้ข้อมูลไม่ให้สอนสอนสอนมันอย่างเดียวแล้วคุณไม่ได้อะไรนะคะ scenario นะคนไข้ง่ายๆเลย คนไข้เบาหวานที่มารับบริการที่คนไข้ความดันดีกว่านะความดันที่มารับบริการที่เราเนาะ อย่างเช่นวันนี้อ่าความดัน ความดันที่มาวันนี้อยู่ที่ร้อย ห้าสิบเนาะยกตัวอย่างร้อยห้าสิบเก้าสิบนะ อ่าหมอก็สวัสดีค่ะคุณป้าคุณป้าวันนี้มาตรวจโรคอะไรบ้างนะคะเออคนไข้นี้มีความรู้คนไข้ความดันจ้า หมอคนของหมอก็บอกว่าวันนี้คุณป้าความดันเท่าไหร่นะคะความดันดีไหม พยาบาลข้างหน้าก็บอกว่าดีนะแต่ก็ไม่รู้เท่าไหร่ หมอก็ค่ะเรามาดูสมุดคุณป้ากันนะคะเปิดสมุดให้ดูวันนี้คุณน้าป้านะคะความดันได้ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบเก้าสิบสามนะคะคุณป้าว่าดีไหมคะความดันวันนี้ ก็น่าจะดีนะก็น่าว่าดีอะ <laughs> เป็นต้น ตรงนี้หมอไม่ต้องโกรธนะคะแม้คนไข้จะแบบเออไม่มีความรู้เราจะไม่ blame เขาเนาะเราก็เข้าใจว่าเป็น family เนาะเข้าใจว่าอ๋อเขาอาจจะ ไม่เขาไม่รู้จริงๆเนาะหรือมีคนบอกเขาแล้วแล้วเขาไม่รู้หรือเขาไม่มีคนบอกเขาเนาะเป็นต้นเนาะแล้วก็ใจเย็นๆยิ้มนะคะยิ้มเดี๋ยวเขาจะได้รู้ละ เคยมีคนบอกคุณป้าไหมคะว่าปกติเนี่ยความดันไม่ควรเกินเท่าไหร่ ก็เห็นเขาบอกว่าไม่ควรเกินร้อยสี่สิบเก้าสิบเนาะเผอิญป้ามีความรู้เนาะแต่ป้ายังไม่ได้ correlate กับความดันวันนี้ของป้า แล้วก็ค่ะแล้วคุณวันนี้เนาะคุณป้าความดันในขนาดนี้ค่ะคุณป้าชี้ให้ดูร้อยห้าสิบเก้าสิบสามคุณป้าว่าสูงหรือว่าดีไหมคะคุณป้า เขาก็จะ correlate ละคุณป้าก็ก็สูงไปหน่อยนะคะอย่างเงี้ยเราจากนั้นแล้วก็อ่ะยิ้มไปให้กำลังใจไปนะคะ อันนี้คือขั้นตอนของ ขั้นตอนแรกเนาะคุณมีปัญหาสุขภาพด้านใด อ่ะสองเรารู้แล้วอ่ะตัวเองเป็นความดันวันนี้ความดันเขาสูงนะวันนี้ความดันป้าสูงแล้วก็ต่อเลยเราทำยังไงดีเพื่อแก้ไขปัญหาสุขภาพ วันนี้ความดันคุณป้าก็สูงอยู่ไปหน่อยเนาะอ่ะคุณป้าทำยังไงดีนะคะ ก็คงต้องกินยาทุกวันน่ะก็ต้องคุมเนาะ แล้วทุกวันนี้กินยาสม่ำเสมอดีไหมคะ confirm แล้วเขาบอกว่ากินยาทุกวัน กินจริงหรือเปล่า ใครก็กินทุกวันนะ กินตามเวลาเลย อ้าว ก็กินตามเวลาแล้วทำไมสูงอะเนาะ บอกว่า งั้นนอกจากกินยาแล้วคุณป้าจะทำยังไงเพิ่มเติมอีกดีคะ อันนี้คุณป้าอาจจะคิดไม่ออกเนาะ อาจจะไม่รู้หรือไม่อะไรเลย ถ้าคุณป้าบอก ก็ไม่รู้ว่าก็กินยาอย่างเดียวนอกจากกินยาที่หมอปรับแล้วมีอะไรอีก เขาไม่รู้จริงๆนะ หน้าที่ของเรานะคะ นอกจาก ให้ยาคนไข้เนาะ จากความการ guideline ความดันนี่บอกเลย มีสองอย่างหลักๆ หนึ่ง สำคัญสุด lifestyle modification ที่สอง ค่อยปรับยานะคะ lifestyle lifestyle modification ของความดันก็มีหัวข้อห้าหลักนะ ห้าข้อหลักๆ อันแรกเลยเนาะ ลดโซเดียมนะคะ ในโซเดียมตรงนี้ไม่ควรเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อต่อวันเนาะ อันนี้ไปดูใน guideline มาได้นะคะ ก็คือเกลือแกงหนึ่งช้อนชา ให้ง่ายๆก็บอกคนไข้ว่าผงชูรสรสดีงดเนาะ งดผงชูรสรสดี เพิ่มการกินผักนะคะ กินข้าวอาหารสูตรสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งเนาะ จากที่ได้สอนจากคาบที่แล้วนะคะ เป็นเรื่องของสูตรลดน้ำหนักอย่างหนึ่งตัวนี้ลดความดันด้วย ก็คือข้าว หนึ่ง เนื้อหนึ่ง ผักสองนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดกินข้าวหนึ่งทัพพี คุณก็ต้องกินผักสองทัพพี บอกคนไข้ว่าพูดง่ายๆอ่ะ กินผักเป็นยาเนาะ ไม่ต้องกินยาเยอะละ กินผักแทนอย่างนี้นะคะ ลดโซเดียม เพิ่มการกินผัก ออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายห้าวันต่อสัปดาห์ งดสุราเนาะ แล้วก็ ลดน้ำหนัก โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครบละนะคะ อันที่สามเนาะ วิธีการแก้ไขปัญหาสุขภาพนี้สำคัญมากไรเพียงใดนะคะ ก็ถามคนไข้ต่อ เอ๊ะ แล้วเพราะอะไรคุณป้าถึงต้องควบคุมความดันไม่ให้เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ เนาะ เมื่อกี้พูดมาเยอะแล้วว่าวิธีคุมรู้ละ แต่ตอนนี้คุณป้าอาจจะยังตัดสินใจอยู่ ลด ลดทำไมนั่นสิ ทุกวันนี้ก็สบายดีแล้วทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะลด ถ้าไม่ลดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ ที่เจอส่วนมากก็เลย ถ้าเกิดเขาไม่รู้เนาะ เขาก็ ก็เดี๋ยวมันจะสูง มันจะไม่ดีเนาะ ความดันน่ะ หมอก็ว่าไม่ดีนี่มันเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาไปกระตุ้นเขา ไม่ดีนี่มันเป็นยังไงอ่ะ มัน มันไม่เห็นภาพเนาะ ก็มันไม่ มันไม่ดียังไงเหรอคุณป้า คนไข้ก็ไม่ดีก็คือไม่ดี <laughs> เป็นอันนี้ที่หมอเจอบ่อยๆเนาะ ที่เราเจอกันบ่อยๆ คราวนี้เราก็ยิ้มอ่อนสองใจเย็นๆนะคะ ก็ค่อยๆสอนคนไข้เนาะ ความดันเนาะคะ ถ้ามันไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ เนี่ย เอ้ย ถ้าเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ เก้าสิบ ก็จะทำให้มีโอกาสหัวใจวาย ขาดเลือดได้ เส้นเลือดสมองเป็นอัมตีบเนาะ หรือแตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะคะ คนไข้ที่หมอเคยดูแลอันนี้ก็ยกตัวอย่าง พบมีความดัน สองร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ การไม่มีอาการเลย บอกสบายดี ไม่ปวดหัว ไม่อะไรเลยเนาะ อันนี้ไปที่รพสตเนาะ ก็บอกแนะนำเนาะ พยาบาลเจอคนไข้บอกให้ไปโรงพยาบาลเลย อย่าส่งตัวไปเนาะ เขาบอกไม่ไป ไป ไม่ไป มาที่จริงมาถอนฟัน แต่แค่แบบความดันสูง ก็เลยแบบไม่ไปอ่ะ อยากถอนฟัน ถ้าไม่ถอนฟันไม่ไปละ ไม่ทำอะไร ปฏิเสธการรักษากลับบ้านนะคะ อีกวันหนึ่งเส้นเลือดสมองแตก เป็นอัมพฤกษ์เนาะ คนนี้ คราวนี้พอคนไข้ได้ยินปุ๊บ เขาก็จะเริ่มแบบ อ๋อ เห็นเคสเนาะ มันเห็นภาพอะค่ะ มันเห็นภาพเป็นโรค เราจะแนะนำเคสอื่นๆ เคสโรคไต เคสอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่นี่คือเคสที่ หนูชอบอธิบายใช้เป็นตัวอย่างให้คนไข้ฟังนะคะ พอเขาเห็น เห็นภาพ เห็นว่า อ๋อ มีคนเป็นความดัน มีคนเป็นโรคเหมือนเขา แล้วก็มีสภาพยังไงเนาะ เขาก็จะมีอารมณ์ร่วมตาม แล้วก็มีรู้สึกที่อยากที่จะปรับพฤติกรรมตัวเองนะคะ อ่าสุดท้ายเนาะ part สุดท้ายค่ะที่สี่ teach back เนาะให้คนไข้สอนกลับเนาะก็หลังจากที่คุยกันวันนี้นะคะ สรุปแล้วคุณป้าเป็นโรคอะไรบ้างนะคะต้องดูแลตัวเองยังไงบ้างค่อยๆไล่เนาะเป็นความดัน ควรควบคุมความดันไม่ควรเกินเท่าไหร่นะคะ ควรปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะคะ ควรจะกินอาหารยังไงนะคะ น้ำหนักตัวควรลดเท่าไหร่นะคะอย่างเงี้ยค่อยๆไล่ไปทีละหัวข้อหัวข้ออย่างนี้นะคะ อันนี้คือ Ask Me Teach Back อาหารหัวข้อสุดท้ายนะคะ เรื่องของการแบ่งกลุ่มผู้ป่วยความดันเบาหวานเพื่อให้การรักษากับ Telephone Consultation นะคะ โดยกระบวนการเนี่ยก็ได้การรับการพัฒนาขึ้นมาในช่วงโควิดเนาะอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นโชคดีในโชคร้ายนะคะ โชคดีในโชคร้าย โชคดีที่ทำให้มีโอกาสได้พัฒนาระบบได้เพิ่มขึ้น ตัวนี้เนาะก็เอา reference ก็มาจากคู่มือการจัดการคลินิกเบาหวาน ความดันโลหิตสูงวิถีใหม่ โดยยึดประชากรประชาชนเป็นศูนย์กลางนะคะ มีการแบ่งกลุ่มผู้ป่วยต่างๆ ก็จะแบ่งเป็น A B C D นะคะ A B นี่เป็นกลุ่ม pre เนาะ เป็นกลุ่ม healthy แล้วก็กลุ่ม pre D M นะคะ โดยเราจะโฟกัสตรงนี้นะ กลุ่มที่ และเนาะ ก็แบ่งกลุ่มเป็นกลุ่ม C D E นะคะ กลุ่ม C กลุ่มที่ well control เนาะ กลุ่ม D กับ E นี่คือกลุ่มที่ poor control นะ โดย D ก็จะแบ่งออกมาเป็น ดี หนึ่ง กับ ดี สอง อีกนะคะ ดูที่ บี เอ็ม ไอ นะคะ กับ ซี วี ดี risk score เนาะ กลุ่ม C เนาะ อันนี้อย่างที่ได้กล่าวกลุ่มควบคุมโรคได้ดีนะคะ ไม่มีโรคร่วมเนาะ แบ่งเป็น ซี หนึ่ง ซี สอง ก็จะมีรายละเอียดเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะ เพราะว่าแล้วแต่แต่ละโรงพยาบาลเข้าไปปรับให้เข้ากับบริบทของตัวเองอีกทีนึงนะคะ ว่าจะทำยังไงทำเป็นรูปแบบไหน แต่ว่ามันมีguideline ชัดเจนอยู่ละเนาะ ซี สอง ก็ บี เอ็ม ไอ เกินเนาะ ซี วี ดี risk score สูงนะคะ ถ้ากลุ่มกลุ่ม D ก็เป็นกลุ่มที่ควบคุมได้ปานกลางนะคะดูแลตัวเองได้ปานกลางแบ่งเป็นสองกลุ่มเหมือนกันเนาะ อันนี้น้ำตาลสะสมเริ่มไม่ดีละ เจ็ดถึงแปด เนาะ บี พี หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง ห้าสิบเก้า เนาะ มีโรคแทรกซ้อนไม่รุนแรง บี เอ็ม ไอ ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ถ้า ดี สอง นี่ บี เอ็ม ไอ เกินนะคะ กลุ่ม E คือ control ไม่ดีเลยนะ control ไม่ดี มีน้ำตาลเกิน และแถมมีภาวะแทรกซ้อนอีกต่างหากนะ หรือว่าเป็นคนไข้ที่นอนติดบ้านติดเตียงเป็นต้นนะคะ การดูแลเนาะ ซี หนึ่ง นี้ของที่โรงพยาบาลสาขาลำพูนทำนะคะ ในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็จะแพทย์ก็จะมีการตรวจสอบผลความดันเบาหวานอะไรเงี้ย confirm ว่าเขาอยู่ในกลุ่ม ซี หนึ่ง นะคะ แล้วก็สั่งยาเดิมคนไข้เนาะ แล้วก็ออกนัด สอง เดือนนะคะ โดยปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มชดพ้นโควิดเนาะ เราก็เริ่มห่างนัดละจาก สอง เดือนเป็น หก เดือนเนี่ยค่ะ แต่ว่าทุก สาม เดือนเขาเอ่อทุก สาม เดือนเขาอาจจะจำเป็นต้องโทรศัพท์มา รายงานความดันของเราหรือเอ่อส่วนยาเนาะ ส่วนยาก็จะมีการส่งทางไปรษณีย์ไปให้เป็นต้นนะคะ หรือว่าจะมีนักวิชาการสาธารณสุขเนาะเข้าไปโทร confirm อันนี้ อันนี้เป็นส่วนของ tele consultation นะคะ telephone consultation นักนักวิชาการสาธารณสุขโทรเข้าไปติดตามสอบถามเนาะ ไปทำ health literacy เนาะ อย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยกับคนไข้เพื่อ confirm เขาอีกทีนึง ขออภัยนะ กลุ่ม ซี หนึ่ง นี้ไม่มีเนาะ เพราะว่าเขา control well control อยู่แล้วนะคะ เราไม่มี teleconsultation เนาะ กลุ่ม ซี หนึ่ง แต่กลุ่ม ซี สอง กับ ดี หนึ่ง เนี่ยจะเริ่มมี teleconsultation เพิ่มเข้ามานะคะ ส่วน ดี สอง กับ E นี่เป็นกลุ่มที่อาการค่อนข้างรุนแรงเนาะ ก็ให้คนไข้มาตรวจที่โรงพยาบาลตามนัดไปนะคะ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนเนาะ ก็จะมี brief advice บี เอ บี ไอ ask me three teach back นะคะ แจ้งเตือนอาการของโรคหัวใจขาดเลือดเนาะ เน้นย้ำเรื่องการกินยาเป็นต้น นี่เป็นขั้นตอน เป็น flow อันนี้ flow ของเรานะคะ ไม่มีอะไร อันนี้รายละเอียดเนาะ ก็จะมีในส่วนของการบันทึกชื่อนะคะ อันนี้หนึ่งก็แนะนำตัวสร้างสัมพันธภาพนะคะหนึ่งนาที ถามผู้ป่วยมีเป็นห่วงอะไรเนาะเขาจะแสดงแรงจูงใจให้เราตรงนี้สำคัญยังไง เพราะว่าพอเรารู้ว่าอะไรคือจุดที่เขาเป็นคล้ายๆจุดอ่อนอะไม่เชิงจุดอ่อนเนาะ เป็นจุดที่เป็นตัวแรงกระตุ้นทำให้เขามี drive ในการทำงาน เป็น spiritual ของเขาว่างี้ดีกว่า เป็น spiritual ของเขานะคะ พอเรารู้ว่าลูกเป็น spiritual ของเขาเนาะเงี้ย ทีหลังถ้าเกิดเขามีเขามีปัญหาเรื่องการปรับพฤติกรรม ปรับพฤติกรรมไม่ได้ก็ก็อยากจะถามว่า เอ๊ะงั้นลูกจะทำยังไงอะคะ อย่างเงี้ย พูดถึงลูกขึ้นมา สมมติถ้าเกิดคุณลุงไม่สบายแล้วคุณลูกของคุณลุงจะทำยังไง ต้องมาดูแลคุณลุงอย่างเงี้ย พอพอเขา correlate ตรงนี้ได้เขาก็จะแบบเออว่ะไม่อยากให้ลูกลำบากเขาก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ชมนำคำตอบมาสร้างแรงจูงใจนะคะ แนะให้ชี้แนะชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนาะ แล้วก็ประเมินสุขภาพพฤติกรรมสุขภาพเสี่ยงต่างๆ เรื่องการสูบบุหรี่น้ำหนักออกกำลังกายเป็นต้นนะคะ เสนอแนวทางการแก้ปัญหา อันนี้ก็เป็น flow ที่นวกของเราได้ทำขึ้นมาเนาะ อันนี้ไม่ fix นะคะ ให้เห็นเป็นตัวอย่างเฉยๆ ถ้าไปอยากจะทำที่เขตของตัวเองอาจจะปรับให้เป็นรูปแบบที่ถนัดพูดได้ดีคืออันนี้ก็มีการปรับหลายรอบเนาะ ไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียวแล้วใช้ได้ผลเลยอย่างเงี้ย เพราะว่าทำไปทำไปเรื่อยๆ มันก็จะพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆนะคะถามค่า บี พี น้ำตาลเนาะ เพื่อเอามาใช้ในการ Ask me เขาต่อ ตั้งเป้าหมายระดับน้ำตาลในเลือดเท่าไหร่ เขารู้ไหมว่าควรน้ำตาลไม่ควรเกินเท่าไหร่ ความดันไม่ควรเกินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็วางแผนทำยังไงเนาะ อันนี้ชัดเจนเลย สามอย่างเนี่ยเป็น Ask me three เนาะ แล้วก็สอนกลับขอให้คนไข้อธิบายซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ confirm แล้วก็แจ้งเตือนอาการหัวใจขาดเลือดเนาะ เป็น tertiary prevent เป็นเอ่อ second tertiary prevention นะคะเน้นย้ำเรื่องการกินยา นี่ก็ตัวอย่างนะคะขอขอบคุณนะคะ ก็วันนี้ก็จบละ เราอาจจะเริ่มจากการที่ไปดูข้อมูลเนาะในใน เอช ดี ซี ของเราเนาะว่าในเขตของเราเนี่ยมีปัญหาอะไรบ้างเนาะเพื่อที่จะวางแผนการดูแลในเขตประชากรของเราต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ